นะครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะ ChinX อีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมนะผม My Hero Ultra Rumble นะครับผมก็เป็นเกมที่มาแรงมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะฮะก็ใครที่อยากดูนะครับผมมาดูผมได้เลยนะ เพราะผมนะเล่นเกมนี้ติดงอมแงมมากเลยนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา สอนเทคนิคการเล่นนะฮะแบบว่าสอนพื้นฐานแล้วกันอ่าไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้นนะ ตัวพ่อหนุ่มบาคุโกของเรานั่นเองนะฮะ ตัวนี้หาไม่ยากนะฮะทำภารกิจมาเรื่อยๆ ก็จะได้นะผม ก็เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลยนะครับผมสำหรับบาคุโกนะฮะว่าเป็น skill ยังไงนะฮะ skill แรกนะครับผมเป็น skill ยิงระเบิดออกจากฝ่ามือไปข้างหน้านั่นเองนะฮะ นะครับ ยิงไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ skill เนี้ยจะทะลุด้วยนะ ทะลุไปต้นไม้ทะลุเอ่อผ่านศัตรูอะไรเงี้ยทะลุหมดเลย ยิงง่ายนั่นเองนะฮะตัวนี้แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงด้วยนะ เลเวลหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบนะฮะเห็นปะมันทะลุไปตัวหลังด้วยเห็นปะ เมื่อกี้เนี่ยผมไม่ได้ยิงตัวหลังนะแต่ว่าผมยิงตัวหน้าแต่มันทะลุไปข้างหลังไงเออตัวตัวข้างหลังก็จะโดนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ อ่าเจ็ดตัวแรกเจ็ดสิบตัวที่สอง หกสิบสามประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แล้วก็ อ่า skill ที่สองนะผมจะเป็นการขว้างระเบิดนั่นเองนะฮะกด Q ค้างเพื่อเล็งนะฮะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครเล็งหรอกอย่างผมเนี่ยเวลากด skill Q เนี่ยผมก็กด Q แล้วก็ปล่อยกด Q แล้วก็ปล่อยอ่ะพอปล่อยปุ๊บมันก็จะเป็นการขว้างระเบิดนะฮะจะทำความเสียหายเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็จะระเบิดออกไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill นี้เนี่ยถ้าเลเวลเยอะนะครับผมจะทำความเสียหายแรงขึ้นแล้วก็ระยะการ ทำ damage เนี่ยกว้างขึ้นนั่นเองนะฮะแต่บางทีมันก็ไม่โดนนะบางทีผมขว้างไปเนี่ยก็ไม่โดนอ่าแล้วก็มา skill ที่สามนะครับผม skill ที่สามเนี่ยจะเป็นการหมุนควง สว่านนะครับผมเป็นเบเบดเลยนะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองนะครับผมแล้วก็จะทำการถ้าเกิดศัตรูโดนเนี่ยจะทำการ stun ศัตรูนะครับผมดูนะ กด E เนี่ย แล้วศัตรูก็จะโดน stun เนี่ย stun ดูยังไงครับก็ศัตรูเวลาลุกขึ้นมาเนี่ยตัวเขาจะกระพริบแล้วเราจะไม่สามารถทำ damage ได้นะฮะจนกว่าเขาจะหายกระพริบนะเราถึงจะทำ damage ได้เนาะก็เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่อ่ะใครใครไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะ อ๋อนี่ down เลย น่าจะเป็นตัวนู้นต้องเป็นตัวนู้นละ ต้องเป็นตัวนู้นละอ่ะเดี๋ยวรอ skill cooldown สักแป๊บหนึ่งนะฮะจะได้เห็นภาพกันแบบว่าชัดๆนะผม โอ้โหนี่ก็ down เหมือนกัน โอเค ก็คือถ้าศัตรูกระพริบอยู่นั่นเองนะฮะมันก็จะไม่สามารถแบบทำ damage ได้ จนกว่ากระพริบจะหายนั่นเองนะฮะ ลองปึ๊บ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  เดี๋ยวดูนะ เนี่ยกระพริบเนี่ยเห็นป่ะเขาจะไม่โดน damage ผมยิงโดนเขานะแต่เขาไม่โดน damage แต่ว่าพอเขาหายกระพริบเนี่ย ใช่เห็นป่ะเขาก็จะโดนแล้วก็ skill สุดท้ายของบาคุโกนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่าเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้นะครับผมมี stat อยู่สอง stat นะครับผม skill R ของเขานั่นเองนะฮะนี่ครับ ถ้ามองขึ้นฟ้าก็จะลอยขึ้น เอาไว้หนีเอาไว้จุกหรือว่าเอาไว้ไล่ตามได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยจะโหดจะแรงขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลย เอาละฮะก็กลับเข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาเริ่มแรกเราอยู่ที่สะพานนะฮะไม่เจอคนเลยนะครับผม ก็ไม่มีใครลงกับเรานะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราเก็บของไปก่อนนะฮะพยายามฟาร์มนะ แล้วก็เกมนี้เนี่ย ถ้าเราใกล้ได้การ์ดสีเดียวกันเนี่ยเลเวลเราก็จะ up นะฮะผมพยายามดูนะครับผมว่าเราเล่นตัวอะไรนะครับผมเป็นตัวเอ่อสายอะไรนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บอุปกรณ์ข้างบนกันก่อนนะฮะ เมื่อกี้กระโดดเลยไปนิดนึงนะฮะรีบรีบ มา อ้าวตกอีกแล้ว นี่เป็นไง skill บินของบาคุโกนี่ของจริงนะฮะ ค่อนข้างพิ้วเลยทีเดียวเชียวนะฮะ โอเคเราได้การ์ดเหลืองมานะฮะเพื่อนเรามีเอ่อมีออไม้นั่นเองนะเดี๋ยวเราต้อง drop การ์ดการ์ดฟ้ากับการ์ดเหลืองให้เพื่อนนะฮะ เดี๋ยวนะขอเก็บกระเป๋าก่อน อ่าดื่มเลือดไอ้ดื่มเกาะนะฮะเอ่อเกมนี้เนี่ยมันจะมีเอ่อทั้งเลือดแล้วก็ทั้งเกาะนะฮะพยายามเก็บเกาะก่อนนะครับผมเกาะเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะถ้าเหมือนเหมือนแบบใครเคยเล่น Apex ไหมเออ เกาะเนี่ยสำคัญนะฮะ พยายามเก็บเกาะเก็บอะไรให้แบบว่า ดีที่สุดอะ อย่าอย่าให้เกาะมันหมดนะฮะ ตอนนี้ก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับผมยาฟ้ายาเขียวยาเหลืองอะไรเงี้ยหรือว่าหาการ์ดเราอะไรเงี้ย อ่าเนี่ยการ์ดเพื่อนเนี่ยก็ drop ให้เพื่อนได้นะครับผมเพื่อนจะได้มีเลเวลเล่นนะฮะ อันนี้ก็เจอการ์ดเหลืองโหการ์ดเหลืองเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวนะติ๊กก่อนอ่า เฮ้ยเหมือนเจอโอ๊ยมา นี่ stun ไปดิไปไหนละ ยังไงหนีหนีเหรอหนีเหรอหนุ่มน้อยบิโนริยะนี่ไงดาวไปแล้วดาวไปแล้วเฮ้ยเจอ ยิงไปดิ ระเบิดอืม อืมนี่ ซ้ำก่อนเลยนะเกมนี้นะถ้าเกิดไม่ซ้ำเนี่ยเขาสามารถลุกขึ้นมาได้นะครับผมกด V นะฮะเพื่อเป็นการโจมตีนะฮะ โจมตีใกล้นั่นเองนะฮะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยที่มันเป็น skill ยิงไกลๆอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้แบบว่าไปไปแบบว่ากดโจมตีใกล้เนาะ เดี๋ยวเรามาปั๊มเกาะกันก่อนนะฮะฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะต้นเกมนะฮะเปิดได้สวยนะฮะผม โอเคกินยา up skill นะฮะอันนี้คือ up skill ให้เพื่อนๆด้วยเนาะอย่างละหนึ่งนะครับผมโอ้โหตรงนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับผม ยิงไปยิงไปไอ้นี่กระโดดข้ามมาไหมวะ ตายยังอ่ะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนยิงฟรีอีสปอร์ต เอาไอ้นี่โดนเฉยเลย ปาระเบิด ระเบิดไปกินระเบิดไปกินเออ บินมาก่อนยิงยิง ยิงโอ้โหไม่โดนเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหเนี่ยตีใกล้ผมไม่ค่อยอยากจะตีเท่าไหร่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ยิงเออดาวไปแล้วดาวไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มเกาะก่อนปั๊มเกาะก่อน เกาะเราหมดนะฮะพยายามอย่าให้เกาะเราแบบหมดนะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเลี่ยงไม่ได้ก็คือเราต้องปะทะนะไอ้นี่เข้าพุ่มหรอ แล้วก็ถ้าเกิดอ่า finish เขานะครับผมเราก็จะได้เกาะมาเต็มหลอดเลยเนาะแต่ว่าตอน finish เนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวยังมีการปะทะกันอยู่ตูมตูมโอ้โหยิงโคตรแรงโคตรแรงทีละร้อยนี่ไง down ไปแล้ว ซ้ำเลยครับซ้ำเลยครับ อ้าว ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ต่อยไปหนึ่งทีอ้าวอะไรอ่ะ โอ้โหเพื่อนใช้ skill นะฮะมันกระเด็นโอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราต้องชุบเพื่อนนะฮะ ชุบออไม้มานะฮะ ให้เขามาเล่นต่อนั่นเองนะครับผม ทีมดีมีชัยกว่าครึ่งนะครับผมตอนนี้ เราอัปเกรด skill ตอนนี้ skill อ่ายิงลำแสงยิงระเบิดของเราเนี่ยเลเวลเก้านะผมบอกเลยว่าโดนไปไม่กี่ทีตายได้เลยนะผม แล้วก็ตอนนี้ผมจัดไปประมาณสาม kill แล้วนะผมอ่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บ เก็บกล่องเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับผม เหมือนผมได้ยินเสียงอ้าวนั่นไง ข้างหน้า ยังไงอยู่ไหนปังปังโอ้โหดาวโอ้โห ทีละร้อยใครบอกไม่แรง เดี๋ยวนะผมหามุมยิงก่อน reload กระสุนแป๊บหนึ่ง <laughs> ตูมอุ๊ยเขายิงโดนนะเดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมก่อน เดี๋ยวนะเราอ้อมก่อนเราอ้อมก่อน ไปตุ๋ยข้างๆเขาเฮ้ยมีคนกระโดดข้ามกำแพง โอ้โหอะไรวะเนี่ยอย่างเยอะ เดี๋ยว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 เราต้องออกจากที่นี่ก่อน ปึ๊บ ทันไหมได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเกาะก่อน เฮ้ยมันมาแล้วมันตามมามันตามมามันตามมา โอเคไม่ตามนะไม่ตามนะโอเคเกาะเต็มมาพร้อมบวกพร้อมบวก ยิงไปยิงไปอุ้ยสองร้อยแล้วเกาะแตก ยิงโดนอีกร้อยหนึ่ง เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นเราหามุมเล่นก่อนนะทุกคน ปาระเบิดไปปาระเบิดไปยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload ก่อน ยิงยิงยิง ยิงยิง เฮ้ยบินก่อน ตั้งหลักก่อนเพื่อนล้มไปนะออไม้ล้ม โอเคเขาชุบกันอยู่นะเดี๋ยวผมกินยาเกาะเลือดเลยนะผมทั้งทีมนะเพื่อนจะได้เล่นต่อได้เลยนะ โอเคไปเพื่อนหอมบวก ยิงยิงยิงดาวดาวจะดาวแล้วจะดาวแล้วจะดาวแล้ว ไอ้ตัวน้ำแข็งผิวเหรอ เดี๋ยวนะผมตามไปล่ามันเลยมันจะมันเจ็บมากไอ้ตัวนี้หนึ่งสองโอเคดาว สามเลยสามเลย โอเคสามแป๊บเดียวเท่านั้นครับ ตัวเรายิงแรงมาก เฮ้ย พลังกำแพง ยิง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 เออดาวไปดิ ซ้ำเลยครับ เดี๋ยวนะซ้ำตัวนี้ก่อน โอเค โหของอย่างเยอะ เดี๋ยวนะมันไอตัวผู้หญิงมันหายไปไหนอะ ข้างบนปะ ไม่ใช่มันไปไหนแล้ววะ เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วปะ เดี๋ยวนะอยู่ไหนอะอ๋อเนี่ยหนึ่งยิงอีกก็แตกก็แตกก็แตก ยังไงตามดีครับจังหวะนี้จะไปไหนจ๊ะ เดี๋ยวนะมันพาร์ทอัลต้า ผมได้ยินเสียงอยู่เขาเปิดอันตินะฮะ แล้วเขาหายไปไหนแป๊บนึงนะ ผมหาก่อน ไหนวะ ไม่มีนะทุกคนหายไปแล้ว ในตึกเหรอใช่ปะ ไม่ใช่ แล้วมันหายไปไหนเนี่ย เอ่อ ตรงนี้ไม่มีอ่ะทุกคน เอ้ยมันไปไหนเร็วจังอ่ะ มันหายไปเนี่ย โอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราหาที่อื่นเหลือประมาณสี่ทีมป่ะ เหลือสี่ทีมนะทุกคน ใจเย็นใจเย็นตอนนี้เราเราฟูมากผมบอกเลยว่า สอง skill เราเต็มหมดแล้วนะฮะ skill ระเบิดแล้วก็ skill ยิงลำแสงนะฮะเดี๋ยวเราเอาไอ้การ์ดสีฟ้าเอาไว้วิ่งนะฮะ การ์ดเสริมผมผมจะชอบใช้การ์ดเอ่อสีฟ้ากับสีเขียวนะ ผมว่ามันมันคุ้มสุดแล้วอะ เพราะว่า damage เรารุนแรงอยู่แล้วเราเน้นพิวเน้นเพิ่มเลือดดีกว่า แบบช่วยเอ้ยขมอน กิ้งไปเลยเอาเลย ยิง ไปไหนละ เดี๋ยวนะเขาหายอ๋อนั่นนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ตามดิครับรออะไรอ่ะจังหวะนี้ โอ้โห ผิวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนละ ไปดักหน้าก่อน อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอหนึ่งตายดาวไปดิดาวไปดิดาวไปดิเออซ้ำซ้ำจังหวะนี้ซ้ำซ้ำตายเหลือสองตี้ เหลือสองตี้โอเค ผมว่าน่าจะแอบอยู่หรือเปล่าตี้คนสุดท้ายเนี่ยเพราะว่า ตี้ผมเนี่ยคือล่าเลยนะแล้วก็ skill ตอนนี้ผมเต็มหมดนะผมบอกเลยว่าใครก็ได้นะผม น่าจะเหลือคนเดียวนะ เดี๋ยวเราต้องเช็คตามตึกตามพุ่มนะผมเพราะว่ามันแอบได้เนาะ เดี๋ยวนะในน้ำมีหรือเปล่า เดี๋ยวเรายิงตึกทิ้งเลยนะเราสามารถยิงตึกทิ้งได้นะผม ทำให้เขาไม่มีที่แอบนะผม อ่า เนี่ยยิงทิ้งยิงทิ้งไปเลยนะระบงระเบิดนี่ขว้างไปฮะ ทำลายสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยพุ่มเพิ่มนี่ยิงเช็คหมดอ่ะ อ่าเดี๋ยวเรายิงตึกทิ้งก่อนตรงนี้ไม่มีนะแล้วเขาไปแอบไหนอะทุกคน ข้างบนเหรอ ถึงปะโอ้โหไม่ถึง ตามพุ่มมีปะไม่มีพุ่มนั้นนะ เออแล้วก็ลืมบอกนะครับบาคุโกเนี่ยเป็นตัวที่ยิงระยะกลางนะไม่ได้ไกลมากนะอ่า ก็เวลาเล่นเนี่ยต้องคำนวณระยะดีๆนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเช็คตามพุ่มก่อนผมว่าเขาน่าจะแอบตามพุ่มเนี่ยแหละ น่าจะเหลือคนเดียวแล้วทำไมเขาถึงไม่ออกมาวะเดี๋ยวนะ ปาระเบิดทำลายไปเอาไม่พังด้วย เออพังสิ เขาอยู่ไหนวะ เฮ้ยผมเจอละข้างใต้น้ำคนสุดท้าย หนีเลยจ้ะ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 ดาวดาวดาวเรียบร้อยครับ จี จี นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นบาคุโกนะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากดูตัวอะไรเพิ่มเติมนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำให้นะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ